สวัสดีครับอยู่ผม CDVSTV วันนี้เราจะมาป่วนคนกัน ในการใช้ เจ้าตัวนี้ เราจะไม่ทำการเรียกชื่อไดโนเสาร์เพื่อเรียกผิด เอาล่ะตอนนี้ได้รับป่วนคนแล้วนะครับคุณผู้ชม เห็นหน้าสาวสองตัวกำลังสู้กันอยู่ไหมคุณผู้ชมเราจะเป็นการแย่งซีนกันนะครับผม โอ้ช่างมันนะครับผม ไล่ตามไปดีๆนะ เราแกเราก็จะกัดตัวมัน สวัสดีเธอเธอเธอ งำอีอ้วนมานี่ ไปเร็วอย่าต้องพูดเลย ผมแค่มา เขาเกาให้ เพื่อนลูกพี่กันลูกพี่เกาไม่ถึงไง เกิดไม่เลย จะไปเลยวันนี้ทำให้ลูกพี่ผม อ้าเออเออ เอาล่ะ ถ้าเก่งเข้ามาได้ไปเก่งคนอื่นกัน ต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยวะ ทำเสียงอย่างนี้ ทำเสียงเองอายเอง สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ เราเชื่อโนก ฉันจะกัดคอมัน จะไปไหน งำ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  ฉันจะกัดคอแกเออ มันจิกเล็บของผมตายค่ะ เอาไหมเอาไหม เราหาเหยื่อไม่ไม่ก่อน อืมเห็นเจ้าตัวใหญ่ตัวนั้นไหม เราจะฆ่ามัน ทำไมกูทำไมกูต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยวะ อุ้ยโดนไหม อุ้ย ข้าเส้นวันนั้น มันคือน้องไก่ที่ฉันกินอ่ะ ฉันยังพูดไม่เสร็จเลย แกนะแก สติฆ่าแก เห็นไหมไปแล้ววะ ฉันจะเกิดแล้ว ตาย งำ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  แกต้องตาย เข้ามาสิเข้ามา แกไม่โดนหรอกงำงำ จุ๊บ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 ผมดิจิตอล เข้ามาเลย แกฆ่าฉันไม่ได้หรอกจ้ากระโดดงำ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  คิดว่าเครื่องนั้นคือเติมมือ ว้า ฉันไม่ไหวแล้วนะ ไม่ใช่เธอไม่ได้ จะขันโซสลัดกูมึงได้ มันอยู่ไหน แดงมัน เอ้าติดช่วยกูได้ มันเนี่ยฉันจะคือมัน มันไปนานแล้ว มันไปนานแล้ว ฉันจะฆ่ามันมันอยู่ที่ได้ แกนะแก อี มันก็ถึงมึง เดี๋ยวนะอ้อไปผจญภัย โอ้มันมันลูกเห็ด โอ้ ขนาดพอดีคำ อย่างนี้ต้อง ชกชิง อ่า ตายคาที่วันกัดไม่เข้า ฉันไม่ยอมแพ้ อาหารมื้อเย็นของฉันต้องเป็นแค่ จะไม่ปล่อยให้แกลงไปได้ลูก แกนะแก อีพรางตัว ต้องพรางตัวให้กลมกลืนกับธรรมชาติ เดี๋ยวกันเลือกสีที่มันกลมกลืน นี่สีนี้แหละกลมกลืนกับธรรมชาติ รอจังหวะฉันจะฆ่ามัน งับ อุ้ย ฮ่าแย่ออกจากฝูงก็ตายสิครับโอ้ไม่กูจะตาย อีกเราคูดาวเราคูดาวเราคูดาว จะกินกันแล้วไปไหน อ่าฮ่า แกนะแก เลิก แม่ เราเชื่อว่าดีๆเราจะเข้ามาโจมตีมันจากข้างล่าง ตายซะแก อย่าไปแล้วอื้อ เอ้าติดเขินเลยไปแล้ว เฮลเฮล กลมกลืนเราต้องกลมกลืนกลมกลืนเข้าไว้กลมกลืนธรรมชาติ โอ้จะไม่มีใครฆ่าเรานะ สวัสดีครับ ว้าวเราเจอนก เย็นนี้อยากกิน เค เอฟ ซี แล้ว ไม่ลงไม่แดกแม่ละสัตว์กินพืชแดกสัตว์กินเนื้อนี่แหละ มึงจะไปไหน งับ กลมกลืน กลมกลืนกลมกลืนงับ เฮ้ยจ้ะ ข้าไว้กับที่ฉันคิด พูดอะไรกูเนี่ยพูดอะไรกูเนี่ย เนี่ย ผมใช้ไม่ได้หรอก ผมใช้ไม่ได้หรอก ไอ้เต็ก โอ้นั่นมันเป็ดน้อยไม่ใช่แกฉันรู้แกทำอะไร ไปไหน มานี่อ้า เออ เอ๊ะตรงนี้ดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดี เอ้ย โอ้สบายโน นี่ต้องเข้าไปทักเลย สวัสดีครับ กัดตูดแบ็ก เงียบๆไปแล้ว โอ้โอ้โอ้มันตามมาโอ้ มันตามมา เฮล โอ้ อา โอเคเปลี่ยนตัว โอ้ยเฮีย หน้าตาบาลักใช่ได้ เหมาะกับฉันจริงๆมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเราต้องหามัน โอ้ความไวใช้ได้ มีกัด โอ้มีโต๊ะทั้งโต๊ะทั้งกัด โอ้เป็นการตรงที่ที่แปลกดี ฉันเจอแกแล้ว ยำยำ กัดเป็นหนึ่งที มันตามมาแล้ว เฮลมี่ฉันจะฆ่าแก ควร เอาเอากัดโดนพวกเดียวกันเองตายสองที อืมอร่อย โอ้น้ำ สดชื่นสดชื่น ฉันจะล่าคนเดียวถ้ามีใครมาเป็นพวกฉันฉันจะไม่รับเป็นพวกอย่างแน่นอน เพราะฉัน จะครอบครองอาหารและฉันจะเป็นอันดับหนึ่งของห่วงโซ่อาหารเพราะฉะนั้นฉันจะฆ่าแกอีอ้วน โอ้ รู้สึกว่าตัวมันจะใหญ่กว่าที่ฉันคิดไปหมดแล้วฉันฆ่าแกก่อนเลยยำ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  ยำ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 ก็มาดีครับว้าวว้าวอ้า รู้สึกฟันฉันจะไกลกว่าที่ฉันคิดไปนิดหน่อย เจอเวลาของจริงแล้ว รีบตัวนั้นเติมมา เฮ้ เฮ้ เดี๋ยวแต่ใครที่จะโจมตีฉันจะหนีลงน้ำบอกเลยตัวนี้โง่กว่าที่ทุกคนคิดไว้ ถ้าคิดว่ากล้าก็เข้ามา Come on baby เจอมึงแล้วมึงฆ่ากูกูจะล้างแค้น มาดิเงียบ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  เอาให้ เงียบไม่ให้ไม่คงไม่ให้ไม่ทักทายมึงฆ่ากูตอนกูยังเป็นตัวเด็กกูจะฆ่าล่ะ เล่นผิดรุ่น